Good morning ยามเช้าจ้า ตอนนี้เกือบเจ็ดโมงแล้ว
ยืนมองกระรอก
ก็กำลังจะไป ทานข้าวกันนะคะ
ไปเบกไปไปเบกค่ะ
หัวฟูเลยเพิ่งตื่น
กระรอกมาทักทายได้นะ แต่งูเงี้ยวเขี้ยวขอไม่เอานะจ๊ะ
บรรยากาศยามเช้านะคะ เห็นกระรอกกระรอกเผือกเมื่อกี้ไปไหนแล้วไม่รู้ จะถ่ายเพื่อนๆดู
ก็ไม่เห็นที่
ไปไหนแล้ว เมื่อกี้มันไต่อยู่กิ่งไม้นี่ นี่บรรยากาศยามเช้า แต่วันนี้ก็คงคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว แต่ก็มีเที่ยวมีแวะที่ไหนก็เดี๋ยวจะ เก็บบรรยากาศมาให้ชมกัน ไปจ้า เปิดได้ไหมคะ โอเค ไป
ผมสั้นเลย
ยิ้มหน่อยโบกมือให้กล้องนิดหนึ่ง
นอน นอนคืนเดียวผมสั้นเลย นอนคืนเดียว หนูแทะหมด โดนกระรอกแทะ
นี่พาชมนกชมไม้ตอนเช้าดีกว่าเนาะ เสียงอึดเลย <laughs> ตีนตุ๊กแก ปลูกตีนตุ๊กแกให้มันเลื้อยขึ้น นี่เต็มบ้านอย่างนี้สวยดีนะ เอา มาให้ดูอีกมุมหนึ่ง เมื่อวานมันเย็นเนาะ ก็จะไม่เห็นมุมนี้นะคะ เย็นแล้ว แล้วก็ไม่ได้เดินขึ้นมาวันนี้ก็จะไม่เห็น เราก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันอีก อ่ะมาถึงโซนของ ห้องอาหารเช้านะคะ สวัสดีจ้า ตายแล้วตาแตกอีกแล้วเห็นปลาต้องโก จ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนก็ได้ รอเพื่อนอีกคนด้วยเขากำลังถ่ายเก็บคลิป เก้าศูนย์สี่
ไม่ใช่ บี สี่
อ้าวอ้าวมานก
คนละคนละคนละ
อ่ะนกเหรอนก
โอ้ยมีข้าวต้มให้ด้วย เช้านี้ต้องอ้วนแน่ๆเลย ไอ เอฟ แตกช่างแม่มัน <laughs> กาแฟยามเช้ากันนะคะ
ใจไหม หัวกลัว หัว
เดี๋ยวปลา
สวยมาก
เดี๋ยวปลาท่องโกะต้องเสร็จโอแน่ๆ
หัวกลัว
เสร็จแน่ๆงานนี้
โอเ
ดิฉันเป็น
สวยม
ค
คนเป็นคนใจใจ
าก
มั่นคงค่ะกาแฟดำ
กิติอสังหานะมาคลิก TikTok รัวๆนะ
อื
คิดถึงเมียจัดดูจาก
ม
TikTok ไปก่อน
ค่ะทานข้าวเสร็จแล้วกำลังจะเดินกลับห้องกำลังจะเช็คเอาท์แล้วนะคะ ดูบรรยากาศเมื่อวานยามเย็นวันนี้ก็ยามเช้าบ้าง ยามเช้า
น้องที่อยู่ น้องน้องที่อยู่ด้วยขนลุกเลยอ่ะ น้องที่เป็นหมอนวดมันกินแล้วมัน ถ้ามันออกเนี่ย
ยามเย็นกับยามเช้านี่บรรยากาศก็ต่างกันนะคะ แดดมันจะต่างกัน ยามเช้านี่แดดมันจะ สบายสบาย สำหรับภารกิจทริปนี้นะคะ ทริปเขาใหญ่ก็ สำเร็จเสร็จลุล่วงไปด้วยด้วยดีนะคะ ตอนนี้ก็ ไปส่งไปส่งประกบเรียบร้อย ขึ้นรถจากนครนายกกลับมากรุงเทพนะคะ แล้วก็ไปส่งพี่กันเป็นที่เรียบร้อยถึงบ้าน ถึงหน้าประตูบ้านจึงเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาถึง หน้าบ้านโอละ หน้าปากซอยก็เลยแวะกินอะไรนิดหน่อยนะคะ ก็ทำเป็นคลิป เอ่อ เอ่อ บอกเล่าเพื่อนๆเนาะว่าภารกิจในวันนี้ทริปเขาใหญ่สำเร็จลุล่วงเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แฮปปี้ดีดากันทุกคนนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปจบเนาะ กินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย